คุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งยังคงเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องฮือฮาอยู่พอสมควรนะฮะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีคนเข้าไปติดตามกันเยอะครับก็คือเรื่องของพระมหาไพรวัลย์เมื่อวานนี้เนี่ยพระมหาไพรวัลย์ท่านไลฟ์เฟซบุ๊กแจกหนังสือธรรมะครับแล้วก็มีการชวนญาติโยมเนี่ยพูดคุยนะครับปรากฏว่าโอ้โหคนติดตามคนเข้าไปดูไลฟ์เนี่ยจำนวนมากเลยครับแต่ว่าที่คนเข้าไปติดตามและดูไลฟ์มากขนาดนี้เป็นเพราะว่าพระมหาไพรวัลย์ท่านพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับ
หลายท่านก็ยังไม่เคยฟังอาตมาเนี่ยก็ต้องคุยกันให้มันรู้เรื่องว่า เป็นพระอะไรทำไมต้นไม้เยอะจัง <laughs> เป็นพระอะไรต้นไม้เยอะจังคือ concept ของอาตมาเนี่ยอาตมามี concept ชัดเจนก็คือ รกต้นไม้ดีกว่ารกสังฆทานนะฮะ <laughs> วัดเนี่ยมันจะต้อง modern นะฮะเป็นวัดสมัยใหม่นะฮะเป็นสวนรุกขชาตินะฮะเป็นสวนหลวง <laughs> ก็ว่าเดี๋ยวหมดโควิดก็จะเอาต้นไม้ที่จัดอยู่ในห้องไปงานพืชสวนโลกนะเขาใหญ่ก็แค่ปากซอยนะถ้าเรารักธรรมชาตินะฮะ
อ้าวเนี่ยฮะไม่รู้คนเข้าไปฟังพระมหาไพรวัลย์ท่าน เทศหรือว่าไปติดตามดูต้นไม้นะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าคนเข้าไปติดตามดูในไลฟ์ของพระมหาไพรวัลย์เยอะทีเดียวนะฮะนี่เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะส่วนหนึ่งในการไลฟ์ของพระมหาไพรวัลย์ที่ท่านได้พูดทักทายกับญาติโยมที่เข้ามาฟังไลฟ์ใน
อืม
Facebook โดยหัวข้อที่ท่านตั้งขึ้นเมื่อวานนี้ในการไลฟ์เนี่ยนะฮะท่านตั้งหัวข้อว่า ขอคนไม่เล่น ซึ่งหัวข้อการพูดคุยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของข่าวใหญ่ๆในแต่ละวันครับและประจวบกับเมื่อวานนี้นี่ข่าวใหญ่
ค่ะ
อย่างที่น้องเฟรนฝ่ายได้รายงานไปปาร์ตี้หมูกระทะที่เชียงใหม่เนี่ย
อืม ค่ะท่านก็พูดถึงด้วย
ใช่พระมหาไพรวัลย์ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าเรื่องของพระปิดวัดฉันหมูกระทะและก็ดื่มเบียร์กันเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยพระมหาไพรวัลย์ท่านบอกว่าเรื่องนี้ศาลสั่งปรับไปแล้วฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
ท่านพูดถึงประเด็นนี้อย่างไรเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ก็พูดถึงวันนี้นะตื่นมาก็หมูกระทะกันตั้งแต่เช้าเลยนะไม่รู้อะไร โอ้อยากกินหมูกระทะกันแต่ว่าไปกินตอนกลางคืน <laughs> หิวหมูกระทะหิวหมูกระทะเพราะความหิวรอไม่ได้นะ สโลแกนฮะปรากฏว่าศาลปรับแล้วนะฮะคนละหมื่นรู้สึกจะโดนปรับคนละ12,000นะอย่าหาทำนะฮะ นะ อย่าหาทำ โอ้โห ชาวบ้านเขายังไม่พ้นเคอร์ฟิวเลยนะฮะพระสงฆ์ล่อ ออกเคอร์ฟิวก่อนเพื่อนแล้ว
เนี่ยฮะ เมื่อวานนี้การไลฟ์แหม่ นอกจากเรื่องของหมูกระทะที่เชียงใหม่แล้วฮะพระมหาไพรวัลย์ท่านก็ยังพูดคุยจิปาถะเรื่อยไปนะฮะเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเรื่องทั่วๆไปแต่ว่าต้องยอมรับว่าหนักสุดนอกจากเข้าไปพูดคุยกับท่านแสดงความคิดเห็นกับท่านแล้วเนี่ยชาวเน็ตแหมชาวเน็ต
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปขอ F ต้นไม้ฮะ
จะซื้อต้นไม้ต่อเงี้ยเหรอคะ
ไปขอ F ต้นไม้บ้างไปขอ F เดซส้มบ้างนะฮะ
ค่ะ
เดซส้มนี่ขออภัยคุณผู้ชมฮะตามข้อความที่เขาพิมพ์ในคอมเมนต์นะฮะ
ค่ะ
คือไปขอ F จีวรท่านฮะแม่แสบจริงๆเลยจนกลายเป็นการพูดคุยสนทนากันไปแล้วก็สนุกสนานก็ตอบโต้กันไป
เออ อืม
ชวนเรียกเสียงหัวเราะทำเอาคนเข้ามาดูกันเป็นจำนวนมากอย่างที่บอกครับทีนี้หลายคนก็สงสัยฮะ
ค่ะ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระมหาไพรวัลย์ท่านไม่พูดเรื่องของธรรมะล่ะ
อืม
ทำไมไม่มาเทศนาพูดถึง พระธรรมคำสอนต่างๆนะครับพระมหาไพรวัลย์ท่านบอกอย่างนี้ฮะท่านบอกว่าท่านเคยพูดแล้ว
อา
พูดเรื่องธรรมะเนี่ยพูดแล้ว
ค่ะ
ชวนสวดมนต์ก่อนแล้วนั่งสมาธิก่อนแล้วปรากฏว่า
อืม
มีคนเข้ามาดู15คน
<laughs> น้อย
คือพูดเรื่องธรรมะนั่งสมาธิมีคนดู15คนท่านบอกก็ต้องปรับให้มันเข้ายุคเข้าสมัยก็เอาเรื่องราวเหล่านี้ฮะที่น่าสนใจมาพูดคุยแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาธรรมะเข้าไปนะครับพระมหาไพรวัลย์ท่านก็ให้ข้อมูลอย่างนี้ท่านบอกว่าจากการไลฟ์แบบนี้เองเนี่ยทำให้ยอด
ค่ะ อืม อืม
follow ในเพจเนี่ยมีคนติดตามพุ่งขึ้นไปเกือบแสนรายแล้วนะครับ
ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจอยากจะฟังธรรมะสนุกๆเนี่ยโอ้โห
โอ้เยอะนะคะ
พุ่งไปขนาดนี้แล้วฮะ
เออ
นี่ล่าสุดนะครับที่เราไปติดตามดูว่าตอนนี้มีคนเข้าไปติดตามท่านมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาใครสนใจก็ไปติดตามได้ฮะเพจ
ค่ะ
Facebook ของพระมหาไพรวัลย์วรวรรณโนนะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยแล้วก็อย่างที่ท่านบอกนะครับก็จะสอดแทรกเนื้อหาธรรมะเข้าไปนะครับ
อืม
เนี่ยแหละเมื่อวานนี้คนเข้าไปดูเป็นหมื่นเป็นแสน
ค่ะเยอะมาก
ถ้าพูดเรื่องของธรรมะ
ค่ะ
ชวนนั่งสมาธิ15 คน
15 คน
ผมว่าวงการสงฆ์ก็คงปรับเปลี่ยน
เออต้องปรับตัวกันไป
ตามบริบทเหมือนกันแต่ก็สอดแทรกนะฮะอย่างที่พระมหาไพรวัลย์ท่านบอกไว้นะสอดแทรก
ค่ะ
ครับ
ธรรมะแต่ว่าให้คนเข้าถึงได้ง่ายก่อนอันดับแรกเคลือบช็อกโกแลตไปก่อน
อืม
ค่ะ
ให้คนอยากกินอยากลองนะครับ